สวัสดีครับเก็บอันเฮ็ดไม้ตะเกะเด้อครับ พูดแล้ว
ยุงมันหลาย สวัสดีจ้าทุกๆคนมาพ้อกันกับยายแพนอีกแล้ว มื้อนี้สิพาพี่น้องไปช่องเมืองเห็ดไมตาเกะพุ่นละ เนมเห็นแล้วมองเก่า มื้อนี้ก็อากาศดีเลยค่ะแดดก็มาพร้อมแต่ว่า ฝนนั้นบ่ทันได้มาหลายไปเบิ่งกันค่ะ
เห็นแล้วครับมาเนี่ยมาเบิ่งสามหมู่ หนึ่ง สอง
โอ้ยมานมานมานค่ะ มันเพิ่งขึ้นเซฟ เพราะว่าดินมันบ่ทันได้พอน้ำมาทันย่านมันเถ่าแล้วสนอกโอ้ย มาจอบเบิ่งกับพ่อเดี๋ยวอีกจักมืออื่นยังมาเอามืออื่นแรงๆ เฮ็ดอันนี้นั่น แซ่บเด้อพี่น้องแต่ว่าสองดาว ซื้อเดี๋ยวจะเอาลงไว้ใต้คลิป ป๊าดตัว สายพันธุ์เห็ดไมตาเกะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพต่อร่างกาย นี่เห็ดอันนี้ ไปสกัดเป็นยาพร้อมเด้อค่ะพี่น้องเข้าไปเบิ่งโลดเด้อ ใน Google ปกไว้ก่อนเซฟ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเอาย่านคนมาเห็น ปกไว้ปกไว้ ปกไว้ ปกไว้ค่ะ มันเกิดเมืองใดมันก็เกิดเมืองนั่นค่ะพี่น้อง เห็นไหมเซฟ มันก่อหน่อยอยู่ อันนี้เห็ดเพิ่งโคมดาวเดียว กินได้แต่ว่าเอาไปต้มก่อนค่ะ ทางไตมันจะเป็นฟองน้ำแบบนี้ ขมนะคะต้มสามน้ำก็ยังขมอยู่ แต่ว่า กินได้ค่ะ เจอเห็ดเหลืองนี่ไง
นี่
ใช่ โอ้มันน้อยผดเอาไว้ก่อนไหม
อืมเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนเนาะให้มันใหญ่ก่อน เอายาปิดไว้มันชุ่มชื้น แล้วย่างหาเห็ดไมตาเกะ
โอ้เห็นแล้วป้าตก มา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  มัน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 ปีปี สองกอง
ว้าว เชฟคือตาดีแท้ โอ้ยเชฟจำได้เนาะมันเกิดเกิดตรงไหนก็เกิดตรงนั้น
อืม
มานมานจ้ะพี่น้อง เอาเลยเชฟ พอดีกินจ้ะ โอ้ คือหูจักฟ้าฝนอากาศกะถือกแท้เชฟ ลักษณะเห็ดอันนี้ มันเกิดเมืองใดก็เกิดเมืองนั้นตัดขามันไว้ นี่ไม่ต้องเอาไปด้วยอันนี้เพราะว่าเราไม่ใช่กิน เราเอาแต่อันสวยๆมันไป คือเวลาดินมัน ฝนตกใหม่ๆเนาะพี่น้องดินมันห่อนมันเอา เฮากะสังเกตเบิ่งว่ามันตกหลายบ่มันแห้งบ่ อุณหภูมิซ้ำนี่ดินพ่อเอาพ่อออกบ่ก็มาส่องเบิ่ง มากับลูกชายค่ะ ก็เลยพ่อ ทิ้งไว้ เอาไว้ย่อยสลายที่เดิม เห็ดอันนี้หายากมาก อีกกอหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
ต้องสิ่งแวดล้อมเหมาะสม อากาศ มันจังสิออก หายากยากเด้อพี่น้อง ไปหาข้อมูลเบิ่งใน Google โอ้คือหมานเทเชฟเพจเมนูอย่าง เอาไปลาบไปซุปไหม เดี๋ยวเราไปทำกันที่บ้านเนาะกินกับข้าวเหนียว รังมดดำ นอนอีก ว้าวมันกำลังเริ่มสุกค่ะ หน่วยใหญ่อยู่ ปีนี้อากาศก็ออกอัน ออกเย็นๆค่ะหน้าร้อนปีนี้นะแพนวาน โอ้พอดีแซ่บค่ะ นี่อ่อนอยู่ มาถึกจังหวะมัน ได้ทุกก่อเอาโลดมานี่ สามก่อหน่อย เนื้อมันกรอบแน่น หอมไหมเชฟดมดูสิ
อืมหอม
หอมแบบไหน โอ้หอมค่ะ มันกินเป็นกินเฉพาะตัวของมันบอกบ่ถึก หอมหอมหอมค่ะหอมกรอบเป็นตะแซ่บคืออย่างนี้แต่ว่าสองดาวด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปลองซุปกินกับข้าวเหนียวเนาะ ทำเมนูอะไรวันนี้เชฟ บอกพี่ๆน้องๆสิ
มื้อนี้เช็ดลาบกินลาบเห็ดกินครับนี่ ถ้าเบิ่งเอา เอาปิดไว้สักสิบห้านาทีครับเอาฝาปิดไว้
พอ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 
ใส่ข้าวคั่วลงไป สักสองช้อน ใส่มะเขือลงไป มาซิมเบิ่งกันครับมาซิม นัว หอม อืม แซ่บ นัว เนื้อของเห็ดกะนุ่ม นุ่มแล้วก็หอมครับ หอม